นสุวรรณผู้อำนวยการกองพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมขึ้นกล่าวปาฐกถาพิเศษค่ะ ในหัวข้อนโยบายภาครัฐที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมพลาสติกขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน และกล่าวเปิดงานขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการอ่ะ
ท่าน ผู้แทนสหพันธ์พลาสติก
โทษ
ท่านผู้แทนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ท่านกรรมการผู้จัดการ อาร์ เอ็กซ์ Tradex ท่านวิทยากร ท่านผู้ประกอบการ ผู้เข้าร่วมเสวนาและสื่อมวลชนทุกท่าน ครับ ประมาณ
นะครับ ยืนบนเวทีข้างบนแล้วมองลงไป มีคนประมาณ สามร้อยคนเนี่ยน่าจะ
เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ ทีมงานกำลังปรับเรื่องไมค์ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมีการเสวนาด้วยนะคะ ก็จะได้ฟังมุมมองเรื่องของทิศทางอุตสาหกรรม
ครับผม ก็ตื่นเต้นครับ ครั้งล่าสุดที่ยืนแล้วมีคนนั่งฟังเยอะขนาดนี้น่าจะก่อนโควิดจริงๆนะครับ ผมวิจักขณ์ รัตนสุวรรณ ผู้อำนวยการกองพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม นะครับ เผอิญท่านอธิบดี ภาสกรชัยรัตน์ท่านติดราชการที่ยุโรปนะครับ ก็เลยตามจริงท่านอยากจะมาเปิดด้วยตัวเอง ก็เลยมอบหมายให้ผมมาในวันนี้นะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มากล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ นโยบายภาครัฐที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมพลาสติก ขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน และกล่าวเปิดงานพลาสติกฟอรัม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ธีมของงานเนี่ยพลาสติกฟอรัมในปีนี้เนี่ยเปลี่ยนเพื่อปรับ ยกระดับอุตสาหกรรมพลาสติก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้ Copy Title คนเดียวกันหรือเปล่า บังเอิญมาสอดคล้องกับนโยบายของกรมพอดีครับ ก็คือกรมของเราเนี่ยปีนี้เรามีนโยบายหลักคือ Reshape the Future โลกเปลี่ยนอุตสาหกรรมปรับพร้อมรับอนาคต นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตโฆษณากรมนิดหนึ่ง นะครับ ท่านอาจจะเคยได้ยินกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือว่าดีพร้อม ดีพร้อมเนี่ยฟังดูเหมือนภาษาไทยครับเป็นภาษาไทยด้วย แต่ก็เป็นตัวย่อที่ว่า ดี ไอ พี อาร์ โอ เอ็ม ขออนุญาตเล่าให้ฟังที่มานิดหนึ่งนะครับ แต่ก่อนเนี่ย มันเป็นจุดที่เป็นเขาเรียกว่าคันๆ อยู่ในหัวใจของคนชาวกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาตลอด เพราะเวลาที่เราออกไปสู่ข้างนอก เราจะเรียกสั้นๆว่ากรมส่งเสริม กรมส่งเสริม คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงกรมส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมส่งเสริมการส่งออก นะครับ แต่ปัจจุบันกลายเป็น กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศไปแล้ว นะครับ ไม่ค่อยมีใครนึกถึงกรมส่งเสริม อุตสาหกรรมเท่าไหร่นัก ทั้งที่เราตั้งมานานมากแล้ว นะครับ ชื่อย่อที่เป็นรู้จักกันในในใน ในนานาระหว่างประเทศ แล้วก็ย่อกันว่า ดี ไอ พี นะครับ ก็ไปตรงกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาอีก นะครับ Department of Intellectual Property นะครับ ก็เลยคิดกันมานานว่าเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนแบรนด์ของเราอย่างไร สุดท้ายก็เอาตัวย่อเหมือนกันครับ กลายเป็น ดี ไอ พี อาร์ โอ เอ็ม นะครับ อาร์ โอ เอ็ม นี่คือ พี อาร์ โอ เอ็ม ก็มาจากโปรโมชั่น เผอิญมันสอดรับกับภาษาไทยที่ว่าดีพร้อมด้วย นะครับ หลังจากนั้น motto อะไรต่างๆ ก็ถูกพัฒนามาจากแบรนด์ตัวใหม่ที่ตลอด นะครับ ต่อไปเวลาท่านเจอคำว่าดีพร้อมอะไรก็ให้นึกถึงเราได้เลย นะครับ คราวนี้ผมมาขออนุญาตกลับมาที่เดิมนะครับ ในโลกปัจจุบันเนี่ย นะครับเผชิญการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ ด้าน ในมิติของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม นะครับ สะท้อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่าง ๆ และทำให้เกิดโอกาสและความท้าทายมากมาย นะครับ อาทิความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากร ภาวะโลกร้อน ซึ่งตอนนี้เขาเรียกว่าโลกเดือดกันแล้ว นะครับ ภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอย ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันนะครับ การทวนกระแส โลกาภิวัตน์ นะครับ ซึ่งสร้างผลกระทบ เป็นวงกว้างต่อภาคทุกภาคส่วน ไม่เว้นแม้แต่ภาคอุตสาหกรรมพลาสติกด้วย นะครับ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมให้รับมือกับการเปลี่ยนแปลงแก่ภาคอุตสาหกรรม ดีพร้อมจึงได้กำหนดนโยบายประจำปี สองพันยี่สิบสี่ Reshape the Future โลกเปลี่ยน อุตสาหกรรมปรับพร้อมรับอนาคต เพื่อเป็นกรอบทิศทางการดำเนินงาน เพื่อสอดรับกับแนวโน้ม รองรับกับแนวโน้ม การเปลี่ยนแปลงในระดับเมกะเทรนด์ นะครับ มุ่งหวังให้กลุ่มเป้าหมายทุกระดับ สามารถยืนหยัด รับมือปรับตัวได้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พร้อมก้าวสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ผ่าน สาม กลยุทธ์ ห้า แนวทาง ดังที่เห็นในนี้ นะครับ แนวทางที่ หนึ่ง Digital Transformation นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนผ่านธุรกิจไปสู่ยุคดิจิทัลอย่างไร้รอยต่อ นะครับ แนวทางที่ สอง Climate Change นะครับ น่าจะเป็นเนื้อหาที่จะ การเสวนาในวันนี้ก็น่าจะเน้นในจุดนี้ด้วย เป็นการสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับ แนวทางที่ สาม Aging Society นะครับ เป็นการสร้างโอกาสใหม่ นะครับ อุตสาหกรรมที่จะ รองรับสังคมผู้สูงอายุนะฮะหรือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงแพทย์ แนวทางที่ สี่ Soft Power นะครับเผอิญดีพร้อมของเราเนี่ยก็ได้ไปเป็นทีมเลขาในคณะทำงานของคณะ ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับ โดยเน้นที่สาขาอาหารและแฟชั่น นะครับ โดยเฉพาะตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลักเรา ของกรมดีพร้อมเลยที่จะดำเนินการในปี สองห้าหกเจ็ด ในครึ่งหลังนี้ หรือแม้แต่ปี สองห้าหกแปด ในปีหน้าด้วยนะครับ และสุดท้ายแนวทางที่ ห้า คือ Defense Industry ตรงนี้เป็นอาณาเขตที่เรียกว่าค่อนข้างจะเป็น black box สำหรับพวกเรานะครับ เราไม่เคยเจาะเข้าไปได้เลย แต่เนื่องจากอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมากลุ่มเป้าหมายของเราคืออุตสาหกรรมชิ้นส่วน อุตสาหกรรมสนับสนุนในส่วนของยานยนต์ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ แต่อย่างที่ทราบเมื่อมีการเปลี่ยนไปสู่ อี วี บางส่วนสามารถที่จะอยู่ต่อได้โดยพัฒนาตัวเองนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเอง บางส่วนจำเป็นที่จะต้องอยู่เป็นลักษณะ last man standing แต่ส่วนหนึ่งคงจะต้อง move ออกไป เปลี่ยนไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ Defense Industry เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายหนึ่งนะครับ ที่เราได้ผ่านการหารือกับกลุ่มลูกค้าของเรา โดยเฉพาะผู้ผลิตชิ้นส่วนทั้งหลายเนี่ยคิดแล้วว่าน่าจะเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่จะต้องเจาะเข้าไปนะครับ แน่นอนครับในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นการเน้นที่การพัฒนาวัสดุใหม่ๆ โดยเน้นจะเป็นวัสดุใหม่ที่ใช้ในสิ่งที่เรียกว่ายังไม่ใช่อาวุธก่อน อย่างเช่นพวกเกราะหรือสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งรอบข้างที่ใช้ในยุทโธปกรณ์ทั้งหลายที่ไม่ใช่อาวุธนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีศูนย์อยู่ศูนย์หนึ่งที่ลำปางที่เรียกว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ศูนย์นี้ก็ได้มีการระดมนะครับจัดหาเครื่องจักร Facility ใช้ในการพัฒนาวัสดุใหม่ๆ เพื่อรองรับต่ออุตสาหกรรม Defense Industry ในอนาคตนะครับ คราวนี้ขอไปสู่กลยุทธ์ที่สอง Reshape the Area ปรับเปลี่ยนการพัฒนาเชิงพื้นที่ครับก็เป็นแนวทางที่ทำมาอยู่บ้างในอดีตนะครับ อย่างแนวทางที่หนึ่ง Economic Corridor ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดห่วงโซ่ในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ผ่านเขตเศรษฐกิจพิเศษรูปแบบใหม่ทั้งสี่ภาคนะครับ แนวทางที่สอง Community Transformation ตรงนี้อาจฟังแล้วจะงงๆนิดหนึ่งนะครับ คือกลุ่มเป้าหมายของดีพร้อมของเราเนี่ยหลักๆก็คือ เอส เอ็ม อี นะครับ อีกอันนึงก็คือวิสาหกิจชุมชนนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือในกรณีที่เราไปพัฒนา เอส เอ็ม อี เนี่ย เอส เอ็ม อี บางตัวบางแห่งเราจะยกท่านให้เป็น ดีพร้อมฮีโร่ ก็คือว่าการที่เศรษฐกิจและการที่ธุรกิจของท่านเจริญรุ่งเรืองจะมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่และการอาชีพและสิ่งแวดล้อมรอบรอบชุมชนนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าเราจะพัฒนาคือนอกเหนือจากพัฒนา เอส เอ็ม อี ที่เป็นแกนกลางของชุมชนนั้นๆแล้ว จะพัฒนาให้ เอส เอ็ม อี นั้นเป็นตัวหลักในการยกระดับชุมชนนั้นด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปมองที่ เอส เอ็ม อี นะครับ เป็นผู้ได้รับอานิสงส์นะครับ โดยทั่วไปแล้วบริษัทข้ามชาติหรือบริษัทขนาดใหญ่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราโดยตรงนะครับ แต่เราจะมีการดึงนะครับอุตสาหกรรมอนาคต หรืออุตสาหกรรมที่เป็น global player เข้ามาเป็นลักษณะแบบพี่ช่วยน้อง ที่เราเรียกกันว่า Big Brother นะครับ แต่เดิมสิ่งเหล่านี้มันอาจจะถูกพัฒนามาจาก ซี เอส อาร์ นะครับ อาจจะถูกพัฒนามาจากการพัฒนาซัพพลายเออร์ของตัวเองนะครับ กรมดีพร้อมก็เข้าไป ร่วมมือกับบริษัทเหล่านี้ในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้เป็นการยกระดับ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ใน Supply Chain เข้าไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางที่สอง แนวทางสุดท้ายก็คือ Reshape the Accessibility ปรับเพิ่มการเข้าถึงโอกาสนะครับ แนวทางขวาสุดสีส้ม นะครับ อันที่หนึ่ง Unlocking Access ก็คือบริการทั้งหลายเนี่ยนะครับ สามารถเข้าถึงได้ด้วย e-service ข้อมูลข่าวสารคลังความรู้ การฝึกอบรมออนไลน์ การปรึกษาแนะนำออนไลน์ นะครับ อยากจะขอแนะนำนิดนึง คือในส่วนของเราเนี่ย ดีพร้อมเนี่ยเราจะมีหน้าด่านที่เรียกกันว่า บี เอส ซี นะครับ หรือว่าศูนย์บริการธุรกิจอุตสาหกรรม จะเป็นเหมือนคล้ายๆ one stop service แต่ก็ไม่ถึงไม่ได้ stop อะไรขนาดนั้น คือเป็นหน้าด่านที่ให้บริการ counseling เบื้องต้น เพื่อที่จะดูก่อนว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีปัญหา ถ้าปัญหาแก้ไขได้ใน solution ง่ายๆ ก็แก้ไขไป แต่ในกรณีที่จำเป็นที่จะต้องแนะนำไปสู่ อะไรฮะโครงการหรือกิจกรรมเฉพาะทาง แล้วก็จะเชื่อมโยงแนะนำไปเข้าโครงการต่างๆ ที่องค์คาพยพหรือหน่วยร่วมของกรมมีอยู่ สิ่งเหล่านี้ก็จะถูกมีการพัฒนา Ecosystem มารองรับให้กลายเป็น e-service นะครับ สามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วนะครับ รวมแม้แต่โครงการที่เกี่ยวกับเงินทุนหมุนเวียนด้วย นะครับ แนวทางสุดท้ายก็จะเป็น ดีพร้อม Connection นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก เป็นการขยายเครือข่าย ดีพร้อมทำคนเดียวคงไม่ไหว แต่สิ่งที่เราทำมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยเครือข่าย ความร่วมมือพันธมิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศ อย่างยกตัวอย่างใน สองสาม เดือนนะครับ ทีมผู้บริหารของกรมส่งเสริมหรือดีพร้อมเนี่ยก็ได้เดินสายเพื่อสร้างความร่วมมือใหม่ๆ อย่าง จิสด้า จี ไอ เอส ที ดี เอ นะครับ อาจจะเคยได้ยินชื่อสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ นะครับ เราก็ได้ไปเยือนและเตรียมทำ เอ็ม โอ ยู และมีการโครงการนำร่อง โดยมีความร่วมมือในหลาย ๆ ด้าน อาทิ มีการใช้ ภูมิสารสนเทศของเขามา ลิงก์กับสตาร์ทอัพที่เราพัฒนาเพื่อให้เกิดธุรกิจใหม่ๆนะครับ มีการใช้ข้อมูลของภูมิสารสนเทศของเขามาเชื่อมโยงกับโครงการเกษตรอุตสาหกรรม ที่เรามีการโฟกัสไปในพืชเศรษฐกิจบางตัว นะครับ หรือมีการเอาข้อมูลของเขาเนี่ยมาพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับ หรือแม้แต่โครงการเทคโนโลยีอวกาศ เราก็มีการเชื่อมโยงกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนของเรา เข้าไปรองรับกับโครงการพัฒนาดาวเทียมและ อุปกรณ์รอบๆดาวเทียม คือเป็นเทคโนโลยีทางด้านอุตสาหกรรมอวกาศ ซึ่งตรงนี้แน่นอนครับความต้องการอาจจะเป็นสิ่งน้อยนิด แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ บริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนที่ผ่านเข้าไปได้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน ตาประทับที่คิดว่าเขาสามารถไปได้อีกไกล นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะ เริ่มเข้าไปให้ความร่วมมือกันอย่างจริงจัง นะครับ นอกจากนั้นเรายังไปเชื่อมโยงกับสภาเกษตร นะครับ โดยมีการกำหนดไว้แล้วว่า ปีนี้เนี่ยเราจะเริ่มนำร่องจาก สี่ ตัวคือโกโก้ ไผ่ สมุนไพรแล้วก็ชีวมวล คำว่าชีวมวลนะครับเราจะมีโครงการที่เสริม สนับสนุนให้เอาพวก biomass เนี่ยมาใช้ในโรงงาน เอส เอ็ม อี นะครับใน boiler เนี่ยอุปกรณ์เครื่องจักรทั้งหลาย แต่ในขณะเดียวกันมันจะต้องมีฝั่ง supply หรือฝั่ง collector นะครับจะรวบรวมมาในสภาพนั้นเลย หรืออาจจะมาผ่านกระบวนการอบแห้งหรือมาอัดเม็ดให้เป็น pellet สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะร่วมมือโดยเข้าไปดึง เอส ซี จี และสภาเกษตรเข้ามาร่วม นะครับอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่งเซ็น เอ็ม โอ ยู ไปคือ Toyota อันนี้เป็นเพื่อนเก่าที่ทำกันมานานนะครับคือหลายท่านอาจจะรู้จักโครงการชุมชนพัฒน์ใช่ไหมครับคือ Toyota เนี่ยเริ่มจาก ซี เอส อาร์ คือทำชุมชนพัฒน์โดยเอา ที พี เอส Toyota Production System เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในวิสาหกิจชุมชน นะครับต่อจากนั้นเราก็ไปดึง Toyota เข้ามาทำ Low Cost Automation เพื่อมาให้บริการกับ เอส เอ็ม อี นะครับโดยเน้น Low Cost Automation แอล ซี เอ รวมไปถึงคาราคุริไคเซนซึ่งเป็นแนวทางการปรับปรุง ต้นทุนต่ำมากๆที่เอามาจากญี่ปุ่น นะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นการลิงก์ มีการสร้างอุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงต่างๆเพื่อไปสนับสนุนเกษตรอุตสาหกรรม สามแนวทางนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินโครงการร่วมกับ Toyota นะครับคราวนี้กลับมาดู ว่า สิ่งที่ จากนี้ไป ที่จะเกี่ยวข้องมีบทบาทสำคัญต่อการยกระดับความสามารถในการแข่งขันไทยหรืออุตสาหกรรมในอนาคตเนี่ย นะครับในส่วนที่กรมอาดีพร้อมดูแลอยู่น่าจะมีสามตัวหลักๆนะครับตัวที่หนึ่งคือ อี วี หรือยานยนต์สมัยใหม่ นะครับเนื่องจากได้รับการส่งเสริมภาครัฐนะครับในแง่ของการลดการปลดปล่อยปริมาณคาร์บอนจากภาคขนส่ง อันที่สองนะครับอุตสาหกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์ นะครับตรงนี้ท่านนันทวัฒน์ก็ได้พูดไปแล้วนะครับไลฟ์สไตล์ปัจจุบันเนี่ย นะครับมันมี packaging ที่ต้องใช้เป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อมารองรับตรงนี้ นะครับอันที่สามเครื่องมือแพทย์ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวนกระแสเลยนะครับ Single use ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วอุปกรณ์ชิ้นส่วนหลายๆอย่างของเครื่องมือแพทย์ที่กำลังพัฒนาประเทศไทยก็ถูกแทนที่เป็นพลาสติก นะครับขณะเดียวกันก็มี แนวโน้มที่เรียกว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วย นะครับก็เลยทำให้ คือการอุตสาหกรรมพลาสติกเนี่ยนอกจากที่เป็นอุตสาหกรรมปลายน้ำของตัวเองแล้วเนี่ย ก็ยังเป็น supporting industry หรืออุตสาหกรรมสนับสนุนที่สำคัญ กับอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมอนาคตด้วย นะครับคราวนี้ก็มาดูว่าอุตสาหกรรมพลาสติกเนี่ย จะโตไปยังไงเพื่อที่จะเกาะติดไปกับแนวโน้มอันนี้ นะครับพอที่สรุปมาได้สาม สี่หัวข้อใหญ่ๆ การเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสม นะครับลดต้นทุนการผลิตรักษาสิ่งแวดล้อม การออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์สามารถผลิตได้จริง นะครับหลายอย่างที่เราเคยทำเป็นต้นแบบเป็นอะไรมาแล้วก็ต้องถูกทิ้งไป นะครับแช่ไว้บนหิ้งตรงสิ่งนี้เนี่ยทางดีพร้อมก็มีโครงการที่จะดึงออกมา จนต่อยอดไปเป็นพัฒนาเป็นเชิงพาณิชย์ได้จริงๆนะครับซึ่งอาจจะต้องผ่านกระบวนการ สอบไม่ผ่านมาตรฐานหรืออะไรหลายอย่างนะครับ อันที่สามการสร้างสินค้าบริการให้มีคุณค่าตามความต้องการตลาด และอันที่สี่คือสาม สาม อาร์ concept นะครับ reduce reuse recycle ในกระบวนการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คราวนี้มาพูดถึง โครงการที่เชิงรูปธรรมเอาเฉพาะดีพร้อมก็แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างบางส่วนที่เราได้ดำเนินกิจกรรมมาก่อนนะครับในในปีสองปีที่ผ่านมานะครับ อันหนึ่งก็คือในด้านวัสดุ นะครับ คือเผอิญดีพร้อมเนี่ยไปเป็นทีมเลขา ของคณะนำคณะทำงานที่ส่งเสริมการ พืชกัญชง นะครับ ซึ่งบูมมากใช่ไหมครับ เมื่อสองสามปีที่ผ่านมา โดยดีพร้อมเนี่ย รับผิดชอบในส่วนของเส้นใย นะครับ มี องค์กรอื่นๆเนี่ยดูแลทางด้านส่วนที่เป็นพวก ที่จะต้องบริโภคเข้าไปในร่างกายคน สารสกัดทั้งหลาย แต่เราดูในส่วนของเส้นใย นะครับ มันจะมีเส้นใยทั้งเส้นยาวเส้นใยยาว เส้นใยสั้น เส้นใยสั้นนี่ก็สามารถเอามาทำเป็น compounding มาเป็นส่วนหนึ่งเพื่อทดแทนไบโอพลาสติกได้ นะครับ สิ่งนี้เราก็ได้มีการนำเอาพืชกัญชงมาทดลองทำ อย่างเมื่อกี้หลอดพลาสติก ที่แทนที่เอาเอาตัวคอ เอาตัวแกน หรือตัว waste ของกัญชงเข้าไปใส่เนี่ยจากมูลค่าแทบจะเป็นศูนย์เลย นะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็มีโครงการทางด้านนวัตกรรมการออกแบบเพื่อความยั่งยืน นะครับ ที่ผ่านมาผมอาจจะเคยคิดว่ายกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง นะครับ เรามีพันธมิตรมากมาย ประเทศรวมทั้งต่างประเทศด้วย พันธมิตรต่างประเทศที่ค่อนข้างจะสนิท กับดีพร้อมมานานก็คือญี่ปุ่น นะครับ ผ่านเมติ เมติก็คือกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรม จะมาหารือกับท่านรัฐมนตรีของกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่ประจำนะครับ โครงการที่ผ่านมามีการประชุมกันหารือเนี่ย ล่าสุดจะมีการพัฒนา บุคลากรที่เรียกกันว่า System Integrator นะครับ ก็คือตัววิศวกรที่เอาศาสตร์ทางด้าน mechanic ทางด้าน mechanic และอิเล็กทรอนิกส์ มารวมกัน และเพื่อจะใช้ศาสตร์นี้ในการออกแบบเอาพวกอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์และ mechanic เนี่ยไปใช้ สร้างกลไกระบบอัตโนมัติที่ราคาถูกเหมาะสำหรับ เอส เอ็ม อี ขึ้น เราเรียกว่าโครงการพัฒนา System Integrator นะครับ ตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นด้วย นะครับ แล้วเราก็ได้งบเป็นพิเศษจากทาง รัฐบาลไทยด้วย นะครับ แล้วก็เริ่มมีการ พัฒนาเป็นระบบขึ้นทะเบียน System Integrator ที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้ว สมัยนั้น keyword ก็คือ ดี เอ็กซ์ นะครับ Digital Transformation แต่ตอนนี้ญี่ปุ่นกลับมาอีกครั้งแล้วครับ keyword เปลี่ยนไปละเป็น จี เอ็กซ์ แล้วจะไปสู่ เอส เอ็กซ์ นะครับ Green Transformation และ Sustainable Transformation keyword เปลี่ยนไปครับ กลายมาเป็น decarbonization เลย แอล ซี เอ เอ่ย แต่ แอล ซี เอ ตัวนี้ไม่เหมือนกับ แอล ซี เอ ตัวเมื่อกี้นะครับ แอล ซี เอ ตัวนี้คือ Life Cycle Assessment นะครับ Carbon Footprint ที่ท่านณัฐวัฒน์พูดไปเมื่อกี้ แต่ตัวเก่าคือ Low Cost Automation แน่นอน Low Cost Automation เราก็ยังทำอยู่ แต่จากนี้ไปโครงการหลาย ๆ อย่างที่จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลใหม่ ๆ จะเน้นในส่วนของ Decarbonization ครับผม คราวนี้ในด้านการผลิตเชิงสีเขียวนะครับ ก็เป็นการเอา เมื่อกี้เราพูดถึงด้านนวัตกรรมการออกแบบเพื่อความยั่งยืน อันนั้นในส่วนของผลิตภัณฑ์ แต่ในส่วนของกระบวนการก็เช่นกัน ก็มีการใช้พวก ไอ โอ ที เข้ามา ปรับปรุงกระบวนการผลิตลดต้นทุน พร้อมทั้งเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการ เพื่อรองรับต่อ ซี แบม นะครับ เมื่อกี้ทางสถาบันพลาสติกได้พูดไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี แบม เอ่ย ซี พี อาร์ เอ่ย นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องมีกระบวนการที่รองรับตรงนั้นด้วยนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นการรีไซเคิลภายใน หรือแม้แต่การไปเก็บรวบรวมมาจาก post customer นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูกันเล่นๆนะครับ เบาๆเป็นเป็นอะไรฮะของใช้ประจำวันที่เราพัฒนาจาก ไอ ที ซี ไอ ที ซี คือ Industrial Transformation Center ภาษาไทยก็เรียกว่าศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม พูดเป็นภาษาที่ฟังง่ายๆก็คือว่าเป็นศูนย์ที่ให้บริการให้คำปรึกษาแนะนำและมีเครื่องจักรทำต้นแบบเพื่อที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องการจะพัฒนาสินค้าใหม่ๆต้นแบบใหม่ๆก็จะมาทดลองใช้ใช้บริการตรงนี้นะครับ ซึ่งเรามีอยู่ สิบสาม แห่งทั่วประเทศนะครับ คือดีพร้อมเนี่ยเรามีศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคอยู่ทั่วประเทศ สิบเอ็ด แห่ง บวกกับศูนย์เซรั่มอาศูนย์วัสดุนะครับ สร้างสรรค์อีกหนึ่งแห่งเป็น สิบสอง แห่งนะครับ แล้วที่ในกรุงเทพเรามีที่กล้วยน้ำไทยนะครับ โดยดำเนินการร่วมกับสถาบันพลาสติกนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของตัวผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นมาภายใต้ความร่วมมือกับ ไอ ที ซี กับสถานผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งเหล่านี้เป็นเชิงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ คราวนี้มาดูถึงโครงการปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงปีหน้านะครับ เอาปีนี้ก่อน อีก สาม สี่ ห้า เดือนเนี่ยมีโครงการเร่งรัดเกี่ยวกับ บี ซี จี มากมายนะครับ ก็คือโดยจะเน้นที่ตัว B กับตัว C นะครับ ตัว B ก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว จะเน้นที่ตัวหนึ่งก็คือเส้นใยธรรมชาตินะครับ ทำอย่างไรจึงจะเอามาเปลี่ยนส่วนผสมกับอุตสาหกรรมพลาสติกได้นะครับ ตอนนี้ก็มีการพูดถึงพวกเส้นใยจากสับปะรด เส้นใยจากไม้ไผ่ เส้นใยจากกัญชง เส้นใยจากโกโก้ และอีกหลายตัวที่ยังกล่าวในที่นี้ไม่ได้ เพราะเรากำลังอยู่ในขั้นที่รอให้ว้าวกันตอนที่เปิดตัวออกมานะครับ เพื่อจะกลายเป็น bio product ใหม่ๆนะครับ ที่พร้อมที่จะพัฒนาเป็นเชิงพาณิชย์ต่อไปในอนาคต อีกตัวหนึ่งก็คือ Circular นะครับไม่เพียงแค่การเข้าไปพัฒนาให้มีการใช้ เดิมเราก็จะทำแต่อะไรฮะที่ท่านนันทวัฒน์บอก พี ไอ อาร์ แต่ตอนนี้เราจะมองไปถึง พี ซี อาร์ และ ซี แบม ในอนาคตด้วยนะครับเรานอกนอกจากการไปพัฒนากระบวนการผลิตปรับปรุงกระบวนการผลิตให้สามารถแยกทำความสะอาดแล้วกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยเรายังทำเป็น action plan หรือว่าเป็นแผนล่วงหน้าไปด้วยเพื่อรองรับกับ ซี แบม และ พี ซี อาร์ ในอนาคต ครับผม ขออภัยนะครับอาจจะกินเวลา ที่เขาให้มาแล้วนะครับ